จริง แล้วก็สามารถมีมูลค่าที่เป็นสากลได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้ไม่ว่าเทคโนโลยีนะคะ เครื่องมือสื่อสารโซเชียลมีเดียต่างๆ เราสามารถหาข้อมูลได้จากทุกที่ แล้วก็ความเป็น authentic ของไทยนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ ความเป็นจริงนะคะ วัฒนธรรมของเราเนี่ยมีความ real มีความจริง มีความที่มีประวัติยาวนาน ทำให้ทั่วโลกเนี่ยมีความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร เรื่องของกีฬา สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ คือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยค่ะ แต่เราจะไม่ได้แค่ภูมิใจว่าเรามีวัฒนธรรมที่ดี แต่เราจะเอาวัฒนธรรมเหล่านั้น เอาซอฟต์พาวเวอร์เหล่านั้นมาเปลี่ยนให้เป็นเศรษฐกิจของประเทศ รวบรวมให้เป็นหมวดหมู่มากยิ่งขึ้น ขายได้ง่ายขึ้น ทำให้คนเข้าใจเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องตั้งใจที่จะมุ่งเน้นทำค่ะ แล้วก็ในปีที่ผ่านมานะคะ นโยบายของซอฟต์พาวเวอร์เองนะคะ ของไทยก็เดินหน้าอย่างมีทิศทางมากขึ้น ทราบกันอยู่แล้วว่าทำเรามากมาย คนเก่งๆในหลายอุตสาหกรรมมีอยู่มากมาย เราจึง grouping คนเหล่านั้นให้อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อทำให้เอกชนแล้วก็รัฐเนี่ยได้ทำงานร่วมกันค่ะ ปีที่ผ่านมาค่ะ สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นเลยอย่างแรก นั่นก็คือการบูรณาการทุกภาคส่วนค่ะ ให้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบนะคะ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ทำให้ทั้งสังคมเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่เรารวบรวมมาค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้ารัฐกับเอกชนทำงานด้วยกันแล้ว ก็จะลดในเรื่องของการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ส่วนเรื่องที่2ค่ะ คือการเปลี่ยนบทบาทของภาครัฐนะคะ ให้เป็นผู้สนับสนุน เอกชนนี่เราพูดเสมอว่าเอกชนคือ know how คือผู้ที่รู้จริงอยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆจริงๆ รัฐเป็นผู้สนับสนุน พอเราปรับตัวตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยรัฐกับเอกชนทำงานร่วมกัน งานถึงออกงานถึงเดิน แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆ เข้มแข็งมากขึ้นด้วยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะเดินหน้าต่อ เมื่อรากฐานนะคะมั่นคงแล้วขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการยกระดับค่ะ ยกระดับจากจุดเริ่มต้นนะคะที่เน้นจากภายในประเทศก่อน สู่การมองไกลขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็เชื่อมกับโลกได้มากขึ้น และที่สำคัญค่ะ เราก็จะมีเป้าหมายที่ใหญ่มากขึ้นด้วย เราก็กำหนดประมาณ 5 เรื่องนะคะ ดังนี้นะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของอาหารไทย ซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วว่า คนต่างชาติเนี่ยชอบอาหารไทยของเรามากนะคะ บางคนบอกว่าไม่เคยมาประเทศไทยเลย แต่อาหารไทยคืออาหารโปรด อันนี้ก็เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วจริงๆนะคะ ดิฉันไปที่ไหนเนี่ยรู้จักส้มตำรู้จักต้มยำกุ้งนะคะ รู้จักขนมของเรามากมาย แต่ยังไม่เคยมาประเทศไทยเลยนะคะ เราก็จะทำอย่างไรใช่ที่จะให้อาหารเหล่านี้เนี่ยดึงดูดให้เขามา มีประสบการณ์ที่แท้จริงที่ประเทศไทยของเรานะคะ เรื่องของอาหารเองค่ะ เราก็มีจุดหมายปลายทางนะคะที่ มีโมเดลของร้านนะคะที่ชื่อว่าไทยคูซิน่านะคะ ซึ่งจะครอบคลุมนะคะถึงขั้นตอนสุดท้าย หรือว่าเรียกว่า supply chain ของอาหารนะคะ คือเราจะรวมอาหารไทยทั้ง 4 ภาคนะคะ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปนะคะ รวมกันไว้ในที่เดียว แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางให้ชาวต่างชาติเนี่ยสามารถมา experience ได้มาซื้อ อาหารไทยเนี่ยกลับไปลองได้แบบคุณภาพใกล้เคียงหรือเหมือนเลยกับเวลาที่ซื้อในเมืองไทยจริงๆนะคะเราก็อยากจะมีไทยคูซีน่าเนี่ยไปอยู่ตามเมืองใหญ่ๆทั่วโลกนะคะพร้อมกันนี้นะคะก็จะต้องยกระดับของการท่องเที่ยวนะคะในการต้อนรับนักเดินทางสายกินนะคะเดี๋ยวนี้เราพอโซเชียลมีเดียอยู่ในมือของทุกคนอยู่แล้วเราก็เกิด foodie เกิดขึ้นมากมายนะคะเราก็อยากจะให้มีประสบการณ์แบบไทย culinary tourism อย่างจริงจังนะคะเพื่อจะมีการทั้ง เรียนคลาสทำอาหารด้วยแล้วก็ได้ทัวร์แหล่งวัตถุดิบต่างๆที่มีในประเทศไทยก็ได้รู้ด้วยว่าแต่ละ product เนี่ยมันมายังไงนะคะแล้วก็ทำอาหารไทยก็เป็น original จริงๆนะคะควบคู่ไปกับการสร้างมาตรฐานของไทย Select ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้สามารถเทียบเคียงกับรางวัลของมิชลินนะคะของเมืองนอกให้ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราค่ะ เรื่องที่2ค่ะก็เป็นกีฬาที่ทั่วโลกรักอยู่แล้วนั่นก็คือมวยไทยนั่นเองนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปที่อังกฤษมานะคะก็ได้ไปเห็นค่ายมวยไทยค่ะของเรานี่แหละของไทยนี่แหละไปเปิดที่เมืองนอกแล้วก็ชาวต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะนอกจากจะทำให้สุขภาพดีแล้วเนี่ยเขาถือเป็นการที่ว่าเขาจะได้ escape หรือออกจากปัญหา มาโฟกัสในเรื่องของมวยไทยมีสมาธิกับมันตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไรกระบวนท่าต่างๆเนี่ยทำให้เขารู้สึกจิตใจสงบขึ้นนะคะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องมวยไทยเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางอุตสาหกรรมของกีฬาเองเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้ทุกๆจิมที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยได้รับ certificate นะคะก็คือมีการสอนหลักของมวยไทยที่ถูกต้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะผลักดันต่อไปค่ะ เรื่องที่3ค่ะคือเรื่องของไทย Wellness นะคะก็คือโอกาสใหม่นะคะในยุคที่คนทั่วโลกนะคะสามารถแสวงหาความสมดุลนะคะเราก็จะผสมผสานเรื่องของการนวดใช้สมุนไพรแล้วก็อาหารสุขภาพนะคะแล้วก็พร้อมไปด้วยกับการทำสมาธินะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะครบทุกมิตินะคะด้วยการที่บำบัดทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจไปด้วยอันนี้คือ wellness ที่เราอยากจะโฟกัสต่อไปค่ะ แน่นอนว่า product ของเรานะคะวัตถุดิบดีๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของการแพทย์ได้ด้วยนะคะบางคนที่มารักษามาเยียวยาหลังการผ่าตัดหลังการรักษาก็จะสามารถใช้ วัสดุเหล่านี้นะคะจากธรรมชาติเป็นการรักษาไปได้ด้วยนะคะ เรื่องที่4ค่ะคือเรื่องของภาพยนตร์ไทยนะคะคือ เราต้องการจะให้ประเทศไทยนะคะเป็นที่ของ การที่มีต่างชาติมาถ่ายหนังที่บ้านเราเยอะๆเราก็ทำเรื่องของ cash rebate ไปแล้ว 30% นะคะซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็กำลังผลักดันต่อในเรื่องของการที่คนไทยค่ะจะมาทำหนังแล้วก็สามารถได้ cash rebate เช่นกันตอนนี้อยู่ใน process นะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้คุยกับภาคเอกชนอีกมากมายว่ามีอะไรตรงไหนบ้างที่รัฐสามารถผลักดันเรื่องนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ได้อันนี้ก็อยู่ใน process ที่คุยกันได้ไประยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยค่ะ เรื่องที่5ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะเรื่องของอัญมณีค่ะเป็นอุตสาหกรรมที่ส่งออกอันดับต้นๆของประเทศเรานะคะซึ่งเกิดจากการทักษะสร้างสรรค์ของคนไทยนี่แหละค่ะ ก็ดิฉันได้มีตัวเลขมาเล่าให้ฟังนะคะว่า20ปีที่แล้วนะคะมียอดส่งออกอัญมณีประมาณ 50,000 ล้านนะคะ แล้วปีนี้เองค่ะที่ มีการส่งออกมากขึ้นถึง10เท่านั่นก็คือ 500,000 ล้านแล้วค่ะ ที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นมาตลอดนะคะแล้วก็อย่างเช่นในปีนี้5เดือนแรกนะคะส่งออกไปแล้ว 380,000 ล้านนะคะซึ่งอุตสาหกรรมนี้ค่ะมีคนถึงประมาณ1ล้านคนด้วยกันซึ่งก็เป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจมากๆแล้วก็มี value ของการส่งออกจากประเทศอย่างมากมายค่ะดังนั้นเองค่ะเราก็อยากจะโฟกัสให้นักออกแบบเพชรนะคะนักช่างเจียระไนช่างทองช่างเงินจำนวนมากเนี่ยได้มีความรู้มากขึ้นยกระดับให้เป็นศิลปินมากยิ่งขึ้นมีค่าตอบแทนที่สูงมากขึ้นอันนี้แหละค่ะคือเป้าหมายว่าเราก็ไม่อยากจะให้เป็นแค่ ทำแล้วก็ได้ค่าแรงที่น้อยแต่อันนี้ถ้าเมื่อเป็นศิลปินมี ฝีมือที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีค่าตอบแทนที่สูงขึ้นก็จะเป็นอาชีพที่สามารถเป็นหลักให้กับครอบครัวได้อันนี้ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจจะผลักดันต่อนะคะ ซึ่งต่อจากนี้นะคะเราก็หวังว่าจะมีมาตรการต่างๆที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นค่ะเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของการส่งออกนะคะให้ถึง1ล้านล้านบาทภายใน5ปีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่ดิฉันเองเอามาเล่าย่อยๆให้ฟังให้เห็นโอกาสว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีอุตสาหกรรมอีกมากมายนะคะที่จะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับคนในประเทศได้เป็นรายได้ใหม่ๆเป็นเงินใหม่ๆที่จะสามารถทำให้คนไทยเนี่ยมีทางรอดนะคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เป็นทางออกทางหนึ่งแต่มันเป็นทางรอดเลยก็ว่าได้คือการเพิ่มรายได้ใหม่ๆเพิ่มอาชีพใหม่ๆแล้วก็ให้คุณค่าให้มูลค่ากับอาชีพใหม่ๆเหล่านี้นะคะให้เพิ่มมากขึ้น ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่2ของการจัดงาน Splash แล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ที่มาในงานนี้เกิดแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็เกิด ความคิด เกิดความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเพราะว่าในงานนี้ค่ะเราก็มีนักเขียนมีศิลปินนะคะมีเชฟมีนักแสดงมีนักกีฬามากมายที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้จริงๆที่อยากจะมาแบ่งปันนะคะประสบการณ์มาแชร์ทุกท่านเข้าใจว่าอุตสาหกรรมต่างๆสำเร็จมาแบบไหนเคยผ่าน สิ่งที่เป็นอุปสรรคมาอย่างไรได้บ้างก็หวังว่าทุกท่านนะคะก็จะสามารถได้ชมอุตสาหกรรมต่างๆอย่างครบถ้วนแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็เกิดกำลังใจในการทำงานในการสู้ต่อไปนะคะว่าจริงแล้วประเทศไทยของเรานะคะมีโอกาสแล้วก็มีความหวังอีกมากอันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ชมทุกๆที่นะคะแล้วก็มีอะไรจะให้ปรับปรุงยังไงเราก็จะเก็บไปปรับปรุงเผื่อปีหน้านะคะก็จะทำให้งานนี้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มโอกาสให้คนไทยในอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะก็ เชิญชวนทุกท่านนะคะมางานนี้ตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่11นะคะ 4 วันนี้นะคะต้องมาให้ครบนะคะแล้วก็มี speaker ที่มาพูดอีกมากมายนะคะ ที่จะสามารถให้ความรู้แล้วก็ให้แรงบันดาลใจทุกท่านได้ค่ะ ก็ได้เวลาอันสมควรนะคะดิฉันขออนุญาตเปิดงาน Splash Soft Power Forum 2025 อย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ Thank you so much, Your Excellency, and please remain on the stage for our official opening ceremony. So, ladies and gentlemen, now is the auspicious time for our official opening ceremony of THACCA Splash Soft Power Forum 2025. Are you ready? Okay, so let's start. May I invite His Excellency Mr. Sorawong Thienthong, Minister of Tourism and Sports of Thailand, to join us on the stage. A big round of applause, please. May I invite Dr. Surapong Suebwonglee, Chairman of National Soft Power Development Committee, please. And right now it's time, ladies and gentlemen, let us come together to unleash the power of Thai creative culture and let our soft power shine brightly on the global stage. Splash! And right now, our THACCA Splash Soft Power Forum 2025 is officially started. Congratulations! May I invite three of you to take the group photo together, please? สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันมีทั้งหมด 6 ช็อตด้วยกันนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ช็อตนี้จะเป็นช็อตที่ 1 ค่ะ So in total, we are going to take the group photo together for total six shot, and this is the first one.
And here we are. Our THACCA Splash Soft Power Forum 2025 is officially started. A big round of applause once again. And may I invite the three of you to take the group photo together, please. Attention please, attention member of the media. We are going to take total six shots for the group photo section, and this is the first shot, please. จะเป็นภาพในช็อตแรกนะคะ เรียนเชิญยิ้มหวานให้กับกล้องช่างภาพทางด้านหน้าได้เลยค่ะ The front camera, please. ขออนุญาตไปที่ช็อตถัดไปนะคะ Next section, please. เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมพื้นที่ด้านบนเวทีสักครู่ค่ะ ในช็อตนี้จะเป็นช็อตที่สองค่ะ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยค่ะ This is the second shot, please. And up next, may I invite all the cabinet to join us on the stage for the group photo section, please. เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านคณะรัฐมนตรีทุกท่านนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ Please give a big smile to the photographer in front of you. ยิ้มหวานให้กล้องช่างภาพด้านหน้าได้เลยค่ะ เนื่องจากวันนี้เราได้รับเกียรติจากสื่อหลากหลายสำนักเลยนะคะ ให้เกียรติมาร่วมทำข่าวและประชาสัมพันธ์กับงาน THACCA Splash ของเราด้วยนะคะลำดับถัดไปค่ะ Up next, may I invite His Excellencies, Ambassadors and Chargé d'Affaires on the stage, please. เรียนเชิญค่ะ Okay, we are ready. So please give a big smile to the front camera, please. เรียนเชิญที่กล้องช่างภาพด้านหน้าได้เลยค่ะ ขออนุญาตกล้องทางด้านหลังค่ะ The back camera, please. Up next, thank you very much for all the Excellencies, Ambassadors, and Chargé d'Affaires, and please kindly be seated. Thank you very much. A big round of applause for all the ambassadors and Chargé d'Affaires, please. Thank you. For the next section, may I invite Steering Subcommittee on Soft Power of 40 Industries to join us on the stage. ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานอนุกรรมการทั้ง 14 สาขาให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีเรียนเชิญค่ะ รอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียนเชิญกล้องช่างภาพด้านหน้าได้เลยค่ะ ยิ้มหวานค้างไว้ได้เลยนะคะ Back camera please. เรียนเชิญกล้องทางด้านหลังค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานอนุกรรมการทั้ง 14 สาขาค่ะ เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะ Up next, ladies and gentlemen, may I invite all the co-hosts, official supporters, media supporters, and registration supporters, please.
สำหรับในช็อตนี้นะคะขออนุญาตแจ้งพี่ๆสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนี่จะเป็นช็อตที่5นะคะเราจะมีอีก1ช็อตซึ่งจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เกียรติขึ้นร่วมเวทีกับเราเป็นช็อตสุดท้ายนะคะรอสักครู่เดียวค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญยิ้มหวานให้กับกล้องช่างภาพ ที่อยู่ทางด้านหน้าได้เลยค่ะ เรียนเชิญกล้องทางด้านหลังค่ะ ยิ้มหวานค้างไว้ได้เลยนะคะ Thank you so much. A big round of applause for all the co-hosts. Huh? Okay, sorry. เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะทุกท่านด้านบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญอยู่ต่อนะคะขออนุญาตถ่ายภาพซ่อมอีกสักนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญอยู่ต่อด้านบนเวทีสักนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่า ผู้แทนจากทางฝั่งของ co-host นะคะหรือว่าผู้สนับสนุนแต่ละท่านเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้ยังขึ้นมาไม่ครบขออนุญาตเรียนเชิญถ่ายภาพอีกสักครั้งนะคะขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ Up next, ladies and gentlemen, I would like to apologize for your inconvenience. May I invite all the co-hosts, official supporters, media supporters, and registration supporters up on the stage once again. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขอให้เจ้าหน้าที่จัดพื้นที่ได้บนเวทีสักครู่ค่ะ เอาละค่ะครบเรียบร้อยนะคะเรียนเชิญทุกท่านยิ้มหวานให้กับกล้องช่างภาพด้านหน้าได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะเชิญกล้องช่างภาพด้านหลังค่ะ Back camera please.
ขอบพระคุณค่ะ Thank you very much. A big round of applause for all the co-hosts, official supporters, media supporters, and registration supporters. May I invite all of you to kindly be seated. Thank you. ลำดับถัดไปจะเป็นการถ่ายภาพในช็อตสุดท้ายค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านให้เกียรติขึ้นร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีได้เลยค่ะ Up next is the last photo shot. Ladies and gentlemen, may I invite all the members of Parliament of Thailand upon the stage, please. เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านได้เลยนะคะ เรียนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ภาพนี้จะเป็นช็อตสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติยิ้มหวานให้กับกล้องช่างภาพทางด้านหน้าก่อนได้เลยค่ะ Next, back camera, please. ขออนุญาตเรียนเชิญยิ้มหวานให้กับกล้องช่างภาพทางด้านหลังค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะกับทุกท่านบนเวทีด้วยนะคะ Thank you very much. Big round of applause for all the guests up on the stage. Thank you. Thank you for joining our stage today. And of course, I would like to express my deepest gratitude to it. Her Excellency, Ms. Paetongtarn Shinawatra, the Minister of Culture of Thailand, for being presiding over the ceremony. So, ladies and gentlemen, this is our official opening ceremony of our THACCA Splash Soft Power Forum 2025. And of course, we are going to take a short break a little bit. And for the next section on this main stage, we are going to start at 10 past 3 local Thailand time with the topic of creativity as a currency to bridge culture. So please stay tuned and see you again over here at 10 past 3. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ